โจวัสดีวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม คอมพิวเตอร์นะฮะที่มีชื่อว่า Hunter x Hunter Nen X Impact นะอันนี้เป็น demo นะเป็นแบบต่อสู้กันเหมือนกับเจ้าตัวเกม Street Fighter นะท่านผู้ชมนะมาคนดูโคตรเท่ มาดิครับน้องโอเคอันนี้มันสอนเราเล่นอยู่นะครับผมอยากจะรู้ว่าผมใช้จอยได้ไหมนี่ทำไมเกมมัน กดจอยไม่ได้วะเฮ้ยโอเค มากดเดิน WASD โอเค ปึ๊บกระโดดได้ ปึ๊บมา อันนี้นั่งนะครับท่านผู้ชมนะ นี่คืออะไรอะ U กับ I อ๋อโอเคไปต่อยอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะโอเค U I O นี่มาว่ะคนดู เอาดิ ต่อยไปก่อน Air Dash โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวกระโดดจำอันนี้ยังเป็น tutorial อยู่นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมันเล่นกันได้นะครับมันมีเล่นบนคอมนะท่านผู้ชมนะ เอ้ยก่อนไกลก่อนจีน Air Dash เหรอโอเคฟึบ นี่เป็นไงล่ะนี่มันจะมีให้ใช้งานอยู่นะครับมันเหมือนเกมแนวแบบ Street Fighter นะท่านผู้ชมนะ นี่เอาสิ อันนี้อะไรล่าง เดี๋ยว ปึ๊บสวย มา ไหนว่าคนดูมันจะให้ไปต่อยกัน กดจะ ไฮจัมเหรอโอเค ปึ๊บ ยังไงวะคนดูงง กระโดดขึ้นไปก่อน ไหนคนดูไอ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ไอเนี่ยกดยังไงวะงง <laughs> แป๊บนึงนะคนดู เอาเว้ยตอนนี้ผมยังไม่ได้กดอันนี้นะท่านผู้ชมนะ ยังไม่ได้กดสู้นะครับท่านผู้ชมกด U ก่อนอันนี้ยังเป็นแบบสอนเล่นอยู่นะครับแล้วก็ I แล้วก็ O โว้โหอะไรมา O นี้น่าจะเป็นโจมตี Heavy นะ U นี้น่าจะเป็นโจมตีปกตินะครับ I เป็นแบบ medium นะ U นี่เป็นการโจมตีแบบเบา I แบบแรงขึ้นหน่อยแล้วก็ O แบบเนี่ยเป็น skill standard แบบหมัดรัวๆอันนี้กด U โอเคเตะล่างเฮ้ยเหมือนไอ้นี่เลยอะ Street Fighter คนดู <coughs> โอเคสวย A กด U นี่ A กด I A กด O โอเค <coughs> มาได้สู้จริงแล้ว ตาดูเซลโอเค กดพร้อมกันนะครับจะเป็นพุ่ง โอ้โหใช้เบ็ดตกปลาเลยโคตรตึงเอาว่ะ มาดิมาดิตาตาตาดูเซตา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 ดูเซล มาดิครับน้อง Enter ครับสวยได้สู้จริงอันนี้ P คืออะไรอ๋อชาร์จพลังเหรอ ปึ๊บ โอเค กดอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชมนะโอเค ปึ๊บ Hunting Jump นี่แน่โอเค สวยไป สตาร์ทเลยครับคนดู มา เอาเดี๋ยวแป๊บนึง ผมควรสตาร์ทไปก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงผมก็ปรับภาพเอาล่ะคนดูถึงเวลามาเล่นจริงแล้วไป free battle เลยละกันคนดูเย้ โอเคสวยมาครับ CPU เอ้ยเราต้องอันนี้ซะหน่อยคนดูเนี่ยโอเคผมเล่นใช้จอยได้แล้ว คืออะไร โอเคมา เลือกตัวก่อนนะครับ เอาตัวไหนดีเอากรแล้วกัน ฝั่งนู้นให้เป็น ตะแกนี้แล้วกัน เนทูโร่ อันนี้ฝั่งเรานะครับคนดูฝั่งเราปะทะกัน อันนี้มีแบบสุ่มไหม โอเคสุ่มมา คอมพิวเตอร์เลเวล1แล้วกันคนดูเดี๋ยวสู้ไม่ได้ เลือกด่านกันครับคนดู อันนี้ละกันมา let's go วู้ไปเลยจ้า Come on baby อันนี้ต้องใช้เมาส์คีย์บอร์ดเล่นเอานะท่านผู้ชมนะ เข้า cutscene เลยครับคนดูมา โอเคสวยลุย วู้ มาเลยจ้า เฮ้ย อ้าวอ๋อผมต้องใช้จอยโอเค อุ้ย สวย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อ๋อ สวย มาดิ มันไม่สู้เราเลยวะคนดู ชาร์จพลังก่อน อุ้ย เฮ้ย โอ้โหยโดนฟ้าผ่านี่แน่ สวย โอ้อ้อโดนต่อยคืนนี่แน่ เอาดิเฮ้ยมันลงสามมันลงได้ต่อนะคนดูนะ นี่เป็นไงนะ เอาลุงลงมาก่อนเอากรลงมาช่วยสวย นี่นี่นี่ สวย skill ครับ โอ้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  เฮ้ยโอ้โหโดน ulti อ่ะ นี่ นี่แน่ โอเคโอ้กด โอ้ยวืดคนดู นี่ สวย อุ้ย นี่แน่เอากรลงมาช่วยครับ ลุงมา โดนครับอันตีฝ่ามือ มาลายันเอาบีม นี่แน่ เรียบร้อยครับตุย KO ไปดิฮ่า สวยครับพี่ ฮาริกาโต สวยครับโอ้โหลุงแม่งโหดจัดมันเป็นแบบ แบบแนวแบบเหมือน Street Fighter นะท่านผู้ชมนะ โอเค rematch ผมต้องตั้งใจเล่นกรดีๆก่อน เฮ้ย สวย สวยเอาดิเอาดิ skill ไปก่อนครับมาดิ อุ้ย สวย นี่แน่ สวย เรียบร้อยครับ เฮ้ย โอ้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  โดนหมัดรัวๆอุ้ยก่อนจะแตก นี่โอ้ยหมัดกำปั้น นี่เอาสิ สวย เป็นไงนะหมัดนี่เนี่ย ตาพลังกันแล้ว สวยโดนเรียบร้อยครับช็อตนี้นี่แน่ มาสิ Hangover นี่ โอ้ยโอ้โหโดนคืนครับ skill อุ้ย โอ้โหโดนตี ได้ นี่แน่ จ้าอุ้ย สวย เสยครับมาดิ มาดิหมัดหมัดหมัดตะแก โดนช็อตนี้แน่ นี่โตบเลยดิฮะ ปิ้ว แอสิ เอาว่าเหลืออีกตัวหนึ่งครับคนดู โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Hunter x Hunter Nen X Impact นะ อันนี้เป็นแบบ demo นะ คนดูไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างของยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า